ควันหมอกพันจางหายอยู่ใกล้ๆ นี่ ฮ้องถามหลายเที่ยวแล้วนี่ นี่บักหนึ่งอยู่นี่ 701/9 นี่ สกลนคร รหัสไปรษณีย์ 47000 แล้วบักหนึ่งเฮียนอยู่ข้างๆ กัน ชื่อดาบปิติปัญจนะ แล้วบักหนึ่งอยู่ซอยตรงข้ามบ้านหลังเก่ากู เอาวะ ลูกเมียบ่เกี่ยวนะ เอาวะ ถ้ามั่นใจ เดี๋ยวกูสิเฮ็ดบัก อันนี้กูเฮ็ดไว้แล้ว บักโนดแต่พาณิชย์น่ะ ล่ะ วงเล็บ 1 ไว้ ล่ะ ถ้ามั่นใจก็คุยเลย ซุมหมู่กูเรียน มอทอ ว่า เอาวะล่ะ เอาวะ กูฮ้องถามหลายเที่ยวแล้วน่ะ ไล่มาตั้งแต่กูเหยียบรถอยู่นี่ เอาวะ เอาแล้วซุมกูสิจัดให้อะ บักเอียดเสดาบทมึงอยู่ซะ ซุมในโรงเรียนอาจารย์ทหารเรือ เอาวะ ทหารเสือราชินี เอาวะ เอาวะ ประพจน์ประภัส บ้านเดียวกันกับมันก้อย เอาวะ เอาวะเฮ้ย เอาวะ คุยเอ้ย